อาจารย์เบียร์เนาะอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ได้มาเยี่ยมก็เป็นเพื่อนเก่าเป็นเพื่อนเก่า นะ ถือว่าเป็นผู้ใฝ่ธรรมเหมือนกัน เนาะ ที่จริงหลวงตา สิ้นคิดเนี่ยนะ ไม่ใช่ศิษย์กับอาจารย์กันหรอกคือเป็นเพื่อนกัน นะ อย่าเข้าใจผิดนะ คนพยายามจะโยงกูตอนเนี้ยโยงทุกมุมอ่ะนะ และเหมือนไอเบียร์เนี่ยเขาจะโยงไปหมด โยงไปใส่หมดเพราะว่าเขา อาศัยกระแสอาศัยหลายๆอย่างเราต้องเข้าใจ เนาะ เรารู้ นะ หลวงตาเคยพูดไว้ว่าถ้ากูเอากูไปขายกินได้เป็นประโยชน์ได้เอาไปเถอะ ถ้ากูเป็นประโยชน์ต่อคน ซึ่งไอเบียร์ก็จะเหมือนกัน ถ้าอะไรเป็นประโยชน์ต่อคนต่อสังคมต่อศาสนา นะ อ่าไม่มีอะไรจะเสีย นะเพราะไม่มีอะไรจะเสีย นะเพราะหลวงตาเป็นคนที่ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีเกียรติ นะ อ่าไม่มีอะไรเลยเนาะ อ่าใครก็มาหาได้ นะเป็นกัลยาณมิตรนะเป็นอ่า อ่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย อ่ะ อ่ายินดีต้อนรับนะหลวงตาเคยพูดไว้ว่ากูทำนาเนี่ยกูไม่เอาแต่เมล็ดข้าวที่มันเต็มกูเอาแกลบด้วย เอาซังด้วย เอาฟางด้วย นะ ถ้าคนไม่ดี อ่ะก็ยิ่งรีบมาหากูก็จะได้แก้ไขตัวเอง นะถ้าดีแล้วไปอยู่ที่อื่นก็ได้ นะ เพราะฉะนั้น วันนี้เนาะ แอดมินก็อยากใช้ อาจารย์เบียร์เหลือเกินคนตื่นทำเนี่ย นะ มาหากูมันก็ไม่ตื่นอยู่ดีเลยเห็นไหมมานั่งฟังกูอย่างนั้นนะ นะ กูก็พูดอยู่คนเดียวนี่แหละนะ เพราะฉะนั้น ธรรมะหลวงตาเคยพูดนะออกจากใครปากใครถ้าถ้าคนมีธรรมะก็จะเป็นธรรมะ ถ้าคนไม่มีธรรมะออกจากปากถึงจะพูดธรรมะอันไพเราะขนาดไหนมันก็ไม่เป็นธรรมะ นะ นะ เรื่องบางเรื่อง นะเรื่องบางเรื่อง นะ นะ เรา ชอบมารยา รู้ไหม กูพูดตลอดเลย เราพูดความจริงมันรับไม่ได้สันดานของคนก็เป็นอย่างเงี้ยนะ นะ ไม่ใช่เบียร์มามานั่นนะกูก็กูกูเป็นมาก่อนมันนะไอ้พูดกูกูมึงมึงเนี่ยนะ นะ ที่จริงคำว่าพูดกูมึงเนี่ยไม่ใช่คำหยาบ สำหรับหลวงตา นะ คำหยาบจริงๆของหลวงตาเนี่ยคือคนที่พูดปิ้นป้อนหลอกลวง อ่ะคำที่พูดส่อเสียด นะ คนที่พูดทำร้ายคนอื่น นะ คนที่พูดให้ร้ายคนอื่นและคนที่พูดนินทาคนอื่นนั่นคือคำหยาบ สำหรับหลวงตาคนหลอกลวงคนพวกนี้ นะคำพูดที่ไม่เป็นความจริงนั่นแหละคือคำหยาบ สำหรับคำว่ากูมึงเนี่ยไม่เป็นคำหยาบสำหรับหลวงตา คนอื่นจะเป็นมุมมองยังไงหลวงตาไม่ค่อยรู้จัก อ่าฮะ บางทีนะธรรมะ ยาดีบ้างมีรสขม เขาจะตีเหล็กเขาก็ต้องเผาก่อน นะเพราะนั้นวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนี่ย เบียร์มันก็จะรู้ว่าที่นี่ไม่มีพิธีกรรม อ่าไม่มีพิธีกรรม อ่าอ่ามีแต่ปฏิบัติ เพื่อพ้นทุกข์เท่านั้นไม่สน อ่ะ ไม่สน ไม่สนโลกสวนโลก อ่าหลวงตาเรียกว่าสวนโลก อ่ะเขาเขียนว่าสวนธรรมเนี่ยสวนธรรมกูเปลี่ยนป้ายเลยกูบอกสวนโลก นะเพราะกูเป็นคนสวนโลก อ่ะ อ่าเพราะกูเนี่ยเอาธรรมนี่แหละสวนโลก อ่ะ อ่าเพราะว่าธรรมะเนี่ย อ่าถึงจะอยู่ในโลกก็ตามแต่ เราสวนมัน สวนใจตัวเองนี่แหละไม่ใช่สวนอย่างอื่น เพราะโลกคือใจเรานี่แหละ นะ ทุกวันนี้อ่าทุกคนก็บอกว่าห่วงศาสนา ทุกคนก็หวังดีต่อศาสนา แต่ศาสนาแท้ๆนะในความเห็นหลวงตานะ ความเห็นส่วนตัวความเห็นหลวงตา ที่เป็นคนรู้น้อยว่าความเห็นหลวงตาคือคนนะ ไม่ใช่วัตถุ นะ อ่าหลวงตาเนี่ย ถ้าพูดถึงปรมัตถธรรมเนี่ยไม่มีวันบุญมีบาปเลยนะ นะสำหรับหลวงตานะ แหมจะพูดแรงไปหรือเปล่า ฮะ อ่า หมายถึง อ่ามีแต่สิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป นะ ไม่มี การเกิดในภาษาคนคือต้องมีคนเกิดคนแก่คนเจ็บคนตาย ในภาษาธรรมไม่มีคนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคล นะ ในภาษาคนสำหรับหลวงตานะวันนี้ อาจจะพูดให้อ่าอ่าไอเบียร์มันฟังเลยแนวคิดหลวงตามันก็จะรู้อยู่แล้วล่ะ อ่ะ อ่ะ เพราะว่า ธรรมะ มันมีหลายแบบมีหลายขั้นหลายตอนของมันเหมือนกับเรียนหนังสือ มันก็จะมีขั้นอนุบาลขั้นประถมมัธยมแม้แต่ศีลก็เหมือนกัน อ่าศีลของปุถุชนเนี่ย มันก็เป็นแบบหนึ่ง อ่า ศีลปุถุชนเนี่ยก็ศีลเกี่ยวกับกายวาจาอย่างเงี้ย แต่ศีลของอริยเจ้าเป็นอธิศีลเริ่มต้นจากอธิศีลจนถึงศีลสมาธิปัญญา นะ ถ้าเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาวันนั้นกูเห็นเถียงกันเรื่องเนี้ย เรื่องเรือ เรือข้ามฝั่ง อ่าอ่า เรือข้ามฝั่ง ระหว่างอ่า อ่าไอ้พระปีนเสาไฟเนาะเนี่ยเป็นเพื่อนกันเหมือนกัน น่ารักดีมันประหลาด เนาะ อ่า มาเขาก็จะบอกว่า อ่าอะไรนะวินัยหรืออะไรหรือ
กายร่างกาย
กาย นะ อ่า แล้วก็คนหนึ่งก็จะบอกวินัย ที่จริงคำอุปมาตัวเนี้ย นะ ในความเห็นหลวงตานะ คือสมมติ เรือนี่คือสมมติ นะเราต้องอาศัยสมมุติ นะ อ่าเพื่อจะไปสู่วิมุตติ เมื่อไปถึงวิมุตติเหมือนเราอาศัยตัณหาเพื่อละตัณหาอย่างเงี้ยอาศัยมานะเพื่อละมานะ เหมือนเราหิวเนี่ยอาศัยกิน เมื่อกินอิ่มแล้วความหิวเราไม่ได้ละนะ เออ เรือเนี่ยก็คือสมมุติ นะอ่าสมมุติก็คือเรือเมื่อเรานะถึงฝั่งแล้ว อ่ะเราก็ เรือก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะไม่ใช่ไปทำลายเรือทิ้งนะ อาศัยสมมุติว่าข้ามฝั่งเมื่อถึงวิมุตติแล้วนะ อ่าบางคนบอกว่าไม่มีสมมุติ ไม่ใช่เราก็ยังอยู่กับสมมุติอยู่ เพราะว่าเรือก็ยังอยู่ เพราะว่าเรือเนี่ยบางคน อ่าอาจจะคิดไปว่าอย่างอื่นนั่นคืออุปมาเฉยๆไม่ใช่เรื่องจริงหรอก นะ นะเพราะว่าทำให้รู้จักเป็นโวหารเป็นวลีอย่างหนึ่งเหมือนวลีคำว่าไม่มีความยากจนของหมู่คนขยันอย่างเงี้ย นะ นะ ให้ให้ให้ ให้กำลังใจคนจนกูก็เห็นแต่คนขยันละยากจนทุกวันเนี้ย <laughs> มึงเชื่อกูไหม ฮะ อ่า อ่าเหมือนเขาบอกว่า พระสมเด็จพันล้านอย่างเงี้ยเจ้าสัวพันล้านเนี่ยกูก็เห็นด้วยนะเบียร์ กูเห็นแตกต่างจากมึงนะ อ่าเขาได้จริงนะพันล้านคนทำ แต่คนซื้อน่ะจนมึงเชื่อกูสิ ฮะ ฮะ เห็นไหมมันมีสองมุม <laughs> ฮะคนที่ซื้อน่ะจน ฮะแต่คนที่ทำน่ะรวยพันล้านจริง นะ นะแต่บางทีก็ขาดทุนนะเพราะมันปลูกไม่ขึ้นนะกูก็เห็นเยอะกูเนี่ยก็โดนเหมือนกันโดนอะไรโดนจะมาทำกูขึ้น อยากให้กูทำเหรียญทำอะไรเงี้ยกูมีทำเหรียญอยู่รุ่นเดียว คือพวกตำรวจเขาขอทำตอนกูจะทำตลาดตอนกูมาอยู่บ่อน้ำพีใหม่ๆทำหนึ่งพันเหรียญ นะ กูก็อนุญาตให้ทำแต่กูก็ทำลายพิมพ์ทิ้งไม่ได้ขายนะ นะเอาไว้เป็นที่ระลึก เพราะกูไม่ใช่พระขลัง กูเป็นพระปล่อย <laughs> กูไม่ได้เช่านะกูบอกขายพระเลยพวกเนี้ย กูไม่ใช่คำว่าเช่ากูไม่ชอบกูบอกซื้อขายกัน เพราะงั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสนาพุทธไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่มี กรรมเท่านั้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่จะพูดถึงเรื่องศักดิ์สิทธิ์นะ อ่าไม่มีหรอกอ่าใครมีฤทธิ์มีเดชมีญาณมีอะไรเนี่ยกูมีเหมือนกันญาณญาณตรงเตง อ่ากูเคยท้าออกทีวีเมื่อก่อนเมื่อเมื่อสี่ห้าปีก่อนใครมีพลังจิตเยอะๆนี่เพ่งมาหากูเนี่ย กูกลัวเหมือนกันฤทธิ์กูกลัวฤทธิ์ที่ดวง ขี้ยากนะ ฮะ ฮะ ฮะจริงๆนะ เพราะว่าเรารู้ว่าสัจธรรม ฮะ สัจธรรมจริงๆเนี่ยสัจจะแปลว่าอันเดียว ไม่เป็นสองทุกอย่างเป็นธรรมคู่ นะมีเกิดมีดับ นะ มีสว่างมีมืดนะนะเพราะฉะนั้นคนที่ถึงอันเดียวแล้วนะ ไม่มีทางเนาะ ไม่มีทาง คือไม่มีทางเสื่อม นะเรียกว่าสัจธรรม นะเพราะฉะนั้นคนที่เขายังเข้าไม่ถึงสัจธรรมเขาก็จะมีดีมีชั่วมีผิดมีถูกอยู่นะเป็นเรื่องธรรมดา เพราะงั้นวันนี้ หลวงตาก็พูดให้เบียร์มันฟังหน่อย อ่าเผื่อมันได้อ่าอ่า อ่าอะไรอ่ะ อ่า ได้มาเป็นเพื่อนกันอ่ะนะ อ่ะ บางทีกูมีประสบการณ์เยอะกว่ามันเพราะกูเกิดก่อนมันไง จริงนะ อ่ากูเนี่ยอยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้ นะ นะธรรมดา ต้นมะม่วงกูทิ้งเปรียบ ต้นมะม่วงมีสองต้นต้นหนึ่งไม่มีลูก ต้นหนึ่งดกมีลูกดก ต้นที่มีลูกดกเนี่ย มึงเชื่อไหม มันจะโดนอะไร โดนหนังสติ๊กมั่งโดนไม้มั่งเข้าใจไหม เนี่ยเอารับให้เขาหน่อยเบียร์แป๊บเดียว
ครับ
อ่ะโดนไม้มั่ง เห็นไหมดีไม่ดีมันโค่นเลยนะ เพราะฉะนั้นเลยอุปมาให้ฟังเนี่ยว่าเราต้องยอมรับมัน นะแต่ไม่ได้บังเอิญ คนจะคิดว่าคนไปหลงไอ้เบียร์ นะ อ่าแต่กูบอกว่าเป็นกรรมของมัน และเป็นกรรมของคนนั้นมันไม่บังเอิญไง นะเป็นกลุ่มเหมือนเหมือนลิซ่าอย่างเงี้ย คนก็โอ้โหซื้อ <laughs> ใช่ไหม ฮะจริงไหม ไม่ได้บังเอิญ คนที่เกลียดกูก็มากมายไก่กอง นะเมื่อก่อน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่ด่ากูมีสาธุอยู่คนเดียวเลย จริงๆนะ อ่าตอนนี้เบาหน่อยเพราะไปด่าไอ้เบียร์แทน <laughs> กูแบ่งมันมีคนแบ่งเบากูไปเยอะ จริงไหม อ่านะแบ่งเบาไปเยอะเนาะแบ่งแบ่งกันไปเบียร์เอ้ยนะ อ่ะ
เอาคืนไหมครับ
มาถามรุ่นพี่ <laughs> มึงถามรุ่นพี่ นะเราถามรุ่นพี่เนี่ยนะ นะรับรับไปเถอะนะเดี๋ยวก็ชินไปเอง นะ ไม่ถ้าไม่มีคนมาด่ามาตำหนิติเตียนเนี่ยนะ นะมันจะไม่เกิดปัญญาหรอก จำไว้ นะ นะ ยิ่งมีทุกข์มากเท่าไหร่ปัญญายิ่งมากเท่านั้น นะ อ่านะ อ่าหลวงตาไม่ตัดสินใครนะ อ่าพระปีนเสากูก็ไม่ตัดสิน เขาบอกว่าถ้าไม่มีใครให้แกอยู่จะมาอยู่กับหลวงตาได้ไหม มึงอย่าไปคิดแทนท่านกูว่า นะท่านอยู่ต้นเสาคนต้นเดียวท่านก็อยู่ได้พวกมึงอยู่ได้เหมือนท่านไหมล่ะ จริงไหมมึงอยู่ได้ไหมเบียร์
ไม่ได้
โอ้โหนะ กูเห็นแกไปอยู่ต้นโพด้วย <laughs> แล้วพวกมึงอยู่ได้ไหมล่ะมึงอย่าไปคิดแทนท่านท่านอยู่ได้หมดทุกที่ กูเนี่ยอยู่ไม่ได้เหมือนท่านนะ ท่านมาเยี่ยมเป็นอาคันตุกะพระองค์ไหนก็ตามวัดของอาคันตุกะมีอยู่เราก็ต้องต้อนรับเข้าใจไหมอ่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่มีน้ำใจให้โอกาสคน ไม่ใช่ทำลายคนนะธรรมะ ธรรมะไม่มีไว้ทำลายกัน มีไว้ทำลายกิเลส นะ อ่าเพราะฉะนั้นคนที่มีธรรมะย่อมมีน้ำใจ เห็นไหมไอ้เบียร์มัน นะ อ่าเห็นไหมมันก็เคารพพระนะแต่พระไม่ทำให้มันเคารพเองแค่นั้นแหละ นะ จริงไหมเบียร์
ครับ
อ่าจริงบางทีก็ไม่กูก็ไม่กล้ากราบเหมือนกันนะพระเนี่ย
โอ้หลวงตาอย่าหาทัวร์ให้ผมเลยครับ
ไม่ให้มาลงที่กูก็ได้ แต่ว่ากูไม่มีที่จอดรถ <laughs> ไม่ใช่หาตัวจริงๆ
ครับ
บางทีพระก็ไม่ทำอ่ามันมีสองนัยยะ อ่าพระปลอมไม่มีนะเบียร์
ครับ
มีแต่คนปลอมเป็นพระมึงเชื่อกูไหม
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นอ่าหลวงตาไม่ได้เข้าข้าง ไม่ได้ตัดสินว่าผิดว่าถูกแต่พูดเป็นกลางๆมันมีแต่สมัยพุทธกาลแล้วล่ะ พระชั่วพระอะไรก็ตาม นะถ้าไม่มีจะมีวินัยเหรอ ฮะเพราะพระทำผิดหรือพระอุทายีนี่โอ้โหทำอะไรนะ เฉพาะสังฆาทิเศษตั้งเจ็ดข้อคนเดียวนั่นน่ะกูเลยยุ่งยากไปด้วยนะเนี่ย <laughs> อ่านะจริงนะคงเป็นคนจังไรเหมือนกูเนี่ยแหละ <laughs> อะ นะอันนี้พูดออกสื่อเลยนะเนี่ยนะเห็นไหมนะ อ่าที่จริงหลวงตาเป็นพระที่อ่อนน้อมถ่อมตนนะ นะแล้วก็เป็นพระดีพระสิ้นคิดนี่เป็นพระดีนะ กูรู้จักท่านดี นะอ่าท่านไม่เป็นไม่ไม่ไม่เป็นอันตรายต่อใครไม่ทำร้ายใครนะเบียร์พระสิ้นคิดเนี่ย น่ารักมาก
ครับ
นะอ่าอ่าอีกสิบปียี่สิบปียิ่งน่ารักกว่านี้เยอะ นะจะบอกให้ อ่างั้นคนไม่มาอยู่กับกูเยอะหรอก นะนี่บัดปีนี้จำพรรษาตั้งสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบสองลูกเห็นไหม เนนสิบห้า อ่าถ้าว่ากูหน้าตาไม่ดีก็จะ ไม่ใช่ เพราะมีผู้หญิงอยู่กับกูนี่สี่ร้อยกว่ามึงเห็นไหม อ่าแสดงว่าเจ้าอาวาสหน้าตาดี <laughs> จริงไหม เอออะ อ่ะมันพิสูจน์ได้ตรงนี้นะ นะ เพราะฉะนั้น พระดีๆหรือคนดีๆเนี่ยนะ ไม่ได้ขึ้นอยู่ต้องดูด้วยว่าทำไมคนอยู่กับได้เยอะ นะ ถ้าเขาข้ากูไม่ดีเนี่ย แล้วทำไมพวกนี้มันโง่หรือเปล่า ที่มาอยู่กับกู มึงถามมึงว่ากูหน้าตาดีไหม นั่น นะอืม มึงมีผัวยังวะ มีกี่คนละ มึงอย่าให้มันน้อยหน้าเขานะเว้ย เพราะฉะนั้นนะ ทุกคนต้องมีวิถีชีวิตมีวิบากกรรมกรรมจำแนกสัตว์เนาะกรรมูนาวติโลโก การจะแก้ไข ตัวเองนะเป็นสำคัญ การแก้กรรมคือการเปลี่ยนเปลี่ยนพฤติกรรมแก้กรรมตัวเองคือเปลี่ยนพฤติกรรมตัวเอง การภาวนาคือการพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ไปพัฒนาคนอื่นนะและเอาผลของที่เราพัฒนามานั้นเล่าสู่เขาฟังนั่นแหละเรียกว่า ธรรมะเนาะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้เนาะ หลวงตาว่า มันมีนัยยะนะอย่าไปว่ามันมันมันเสื่อมนะ จะไปว่ามันเจริญก็ไม่ใช่ ความเจริญมันจะแฝงด้วยความเสื่อมอยู่ลึกๆ เพราะว่าคนเมาบุญ มึงรู้จักไหมคนเมาบุญ
ครับ
ทำบุญตาพืชตาพือนะ อ่ามันก็เลยให้พระเนี่ยบางคนอยู่ไม่ได้ก็มา บวชมาอะไรหามาหากินอย่างเงี้ยจริงไหม อ่าเนี่ยนะ อ่ามันมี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 ผลมากๆเลยนะไอ้ไอ้เมาบุญเนี่ยเห็นว่าบวชเป็นพระแล้วก็จะ เออเป็นพระอย่างเงี้ย เออทั้งหมดไม่ใช่เนาะอ่าเพราะฉะนั้นหลวงตาไม่ใช่ว่าหลวงตาเนี่ยอ่าดีหรือถูกต้องมากเท่าไหร่แต่ดีจริง ของแท้กู นะ อ่ากูเนี่ยเป็นคนที่ไม่เคารพ อ่าอะไรเลย ผีสางเทวดากูไม่เคารพเลย กูเคารพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กูเคารพตัวกูเอง นะ กูเคารพใจกูเองกูศรัทธาใจตัวกูเอง นะใจกูเต็มไปด้วยศีลด้วยธรรมด้วยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ นะ นะเพราะฉะนั้น ไม่ได้สนเทวดาเทวดาก็กิ๊กก๊อกมาก สำหรับกู นะ อ่ะกูว่าเกิดเป็นมนุษย์ดีที่สุด มนุษย์เนี่ยทำเป็นเทวดาก็ได้ทำเอานรกก็ได้ ทำเอานิพพานก็ได้ นะทำเอาความเป็นคนมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติได้หมดเพราะฉะนั้นอย่าเหยียบย่ำชาติกำเนิดตัวเองเนาะ จงพากันขวนขวาย หาธรรมะดีกว่านะเอาธรรมะเป็นที่พึ่ง ความหรูหราของพระสิ้นคิดก็คือธรรมะคือศีลคือธรรมนี่แหละ นะ อ่านะก็ขอให้ วันนี้ไอเบียร์ไม่พูดอะไรเลยมึงพูดอะไรหน่อยที่เบียร์ เอา
หลวงตาพูดหมดแล้วครับไม่รู้จะพูดอะไร
นะ นะเพราะว่า ก็ดีนะกราบครูบาอาจารย์นะถือว่าเพื่อน อ่ะกูก็เป็นสมมติสงฆ์นะกราบสมมตินะ นะ หลวงตาเลยไม่ค่อยไปกราบครูบาอาจารย์นะ เพราะว่าคนไปกราบก็ลำบากคนไปกราบผู้รับกราบก็ลำบากก็เลยไม่อยากไปรบกวนใคร นะเพราะฉะนั้นเราเคารพครูบาอาจารย์หมดแหละนะจิตใจเรานอบน้อมต่อศีลต่อธรรมไม่มีใครไปลบหลู่ครูบาอาจารย์หรอกดูหมิ่นครูบาอาจารย์ไม่มีนะเพราะฉะนั้นนะ ขอให้ ผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลายวันนี้เนาะ อาจารย์เบียร์ก็ขอให้ อ่าอ่า อ่ามีทัวร์เพิ่มขึ้น แบ่งเบาภาระกูไปเยอะเลยนะเมื่อก่อนโอ้เนาะเออดีแล้วเบียร์เอ้ยเอาเยอะๆเอาเยอะๆนะอืมอืมอ่าอ่าถ้าไปบางปางก็ไปแวะอาจารย์ตะวันด้วยเด้อ
ครับได้ครับ
วัดถ้ำแจ้ง อันนี้ก็เป็นอ่าครอบครัวเราครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพีอาจารย์ตะวันเนี่ยเป็นพระที่งดงามมาก อ่าเป็นพระหนุ่มอายุสามแปดเอง นะ เป็นพระหนุ่มเห็นไหมมันก็เคยเห็นอยู่
ครับ
สวนสารวี อาจารย์ตะวันนี่เป็นพระหน้าตาดีแต่เป็นรองกูหน่อยนึง นะ อ่าเหลื่อมๆกันอยู่นิดๆนะอ่านะ
ครับ
เรื่องหน้าตาต้องให้กู เออวันนี้ก็ขออนุโมทนากับ เบียร์คนตื่นธรรมแล้วก็คณะเนาะที่ติดตามเนาะได้กินกาแฟกินน้ำยัง
สาธุครับ เรียบร้อยมาแล้วครับ
เรียบร้อยนะอ่าถ้ากูถามไม่เฉยเราไปกินทั้งหน้าก็ได้ กูถาม ถามตามมารยาท นะ ถามเฉยๆนะ แล้วแอดมินมึงไม่มาด้วย
แอดมิน
แอดมิน
เนี่ยครับแอดมิน
แอดมินมีกี่คนทั้งหมด
มีหกสิบกว่าคนครับ
หกสิบกว่าคนโอ้โหตอนนี้ มึงยิ่งกว่าลุงพลเลยนะ
<laughs>
อ่าอ่าอ่า สมัยนั้น
เมื่อก่อนหลวงตาเคยถามว่าเมื่อก่อนมีแอดมินกี่คนบอกไม่มีทำคนเดียวเดี๋ยวนี้ทำไม่ไหวแล้วครับ
อ๋อใช่ต่อไปก็จะพัฒนาขึ้นเมื่อก่อนกูก็ไม่ใช่ฉันก็จับโทรศัพท์นะ ไม่ได้มีเจตนาจะมาทำพวกนี้นะ เขาว่ากูเป็นพระโซเชียล TikTok กูยังทำไม่เป็นเลยนะ เออนะ เนี่ยเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยนะทำไม่เป็นขนาดเปิดเฟซเนี่ย อ่าอะไรสมัครเฟซอะไรเขายังทำให้เลย
แต่แอดมินที่ทำออนไลน์มีอยู่แค่สองคนนะครับ
นะ
ที่เหลือเนี่ยเป็นแอดมินแบบเวลาจัดปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ยครับ
อ๋อโอเคเลยแต่ที่นี่ไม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 ่ค่อย ปฏิบัติธรรมไอ้กล้วยไอ้กล้วยจันกล้วยมันก็มานะมามามาที่เนี่ยเวลาอ่าใช้สถานที่ตรงนี้หลวงตาก็อนุญาตนะ
อืม
นะอ่ามันจะมีศาลาอยู่โน่น สามหลังนะ
ครับ
แล้วเราก็มีอ่า ไวไฟมีอะไรสะดวกอยู่ห้องน้ำอะไรนะ
อืม
ก็ได้อยู่นะ อ่าอ่ากล้วยมาไอวีมานะชัยวัฒน์มาเมื่อก่อนชัยวัฒน์ยังไม่บวชเนาะ
ครับ
หลวงตาไม่ได้รังเกียจโยมสอนธรรมเลยนะเห็นไหม นะน่ะมันก็เคารพกูนะไอวีตอนนี้มันก็ อ่าทำงานของมันน่ารักเด็กคนนี้ไอวีวิมุตตินะ นะส่วนอินดี้กูจับบวชแล้ว
ใครนะครับ
อยู่เนี่ยไออินดี้อาจารย์อินดี้อาจารย์เจฟอีกคนหนึ่งอยู่เนี่ย
อ่า
นั่นแหละอาจารย์เจฟ อาจารย์เจฟก็สอนธรรมแล้วเอออยู่กูกูเอามาไว้หมดแล้ว นะนะอ่านะอ่าอ่าเราช่วยกันช่วยกันช่วยกันนำธรรมะนะธรรมะออกมาอ่าอ่าสู่สังคมสู่คนสู่ใจคนเนาะอ่าอ่ามันจะบาปได้ยังไงมันเป็นเรื่องกุศล ฮะ จริงไหมมันเป็นกุศล อ่าอย่าลืมนะเจตนาคือกรรม จำไหมอ่าให้ทำเป็นทานนะอ่าและก็อภัยทานนี่สำคัญนะ อภัยทานนะอ่าตอนนี้ชาวพุทธเราโอ้โห ยังกะอาฆาตพยาบาทเอาอาฆาตพยาบาทกันละ <laughs> กูเห็นแล้วกูก็ตลกจะเอากันจะเป็นทรายเลยเหรออย่างเงี้ยฮะ อะไรธรรมะเป็นอย่างนั้นเลยเหรออย่างเงี้ยเนาะต้องกลับไปดูใหม่แล้วนะอ่าธรรมะเป็นกุศลนะไม่ใช่เป็นอกุศลนะอ่านะนะนะขอให้เรื่องดีๆเกิดขึ้นนะเบียร์เนาะเอานำธรรมะไปสู่
ครับ
สังคมเราเนาะสาธุการด้วยหลวงตาเป็นกำลังใจให้
ครับ สาธุครับสาธุครับ
นะ อืมแบ่งมาให้กูก็ได้ทัวร์บางที
<laughs>
นะนะกูมีออกทางเดียวทางอื่นออกไม่ได้นะบ่อน้ำพระอินทร์หนึ่งมันเข้ามาทางเดียวเห็นไหม
ผลักลงเขาเลยครับ
มันมันไปทางอื่นไม่ได้
<laughs> มาเจอทางตัน
ทางตันมึงต้องออกทางเดียวเลยนะ นะนะ กูก็โดน นะ บี เอ็ม เอ้ยอะไรเอ้ยเนี่ยนะ จนเขาเรียกหลวงตาซีรีส์เจ็ดเลยกูอะ อ่ะอ่ะอ่ะรถในตำนานกูเลยเอาใส่กรอบไว้เลยตอนนี้ใส่กรอบไว้เลย โอ้ยอ่ะกูมีบีเอ็มตั้งสี่ห้าคันกูให้คนอื่นไปหมดทั้งซีรีส์เจ็ดซีรีส์ห้ากูไม่สนเลย
อืม
เบนซ์กูห้าหกคันกูถวายคนอื่นไปหมดคัมรี่สิบกว่าคันนะกูน่ะ มึงอย่าลืมว่ากูเป็นคนขายรถนะเมื่อก่อน
อืม
นะ แม่กูอยากได้รถกูจะมาบวชทำหาอะไรกูว่าอย่างเงี้ย สิ่งที่พวกมึงกำลังหากูทิ้งมาหมดแล้วนะอืมเพราะฉะนั้นธรรมะเป็นเรื่องของความไม่มี ออกจากความมีความเป็นไม่ใช่หาหาเป็นนั่นเป็นนี่ นะอ่าหลวงตาสิ้นคิดเนี่ย เป็นพระที่สิ้นคิดจริงๆไร้สาระด้วย นะ อ่าไร้สาระด้วยกูเนี่ยไม่มีสาระอะไรเลย นะเพราะ